สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคย นะครับ <laughs> กับการนำเสนอ วัตถุมงคลของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโร เจจิอายุยืน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี หก รัชกาลเนื้อหกแผ่นดิน เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้เป็นรุ่นนี้นะครับ ให้ดูกล่องก่อน เป็นเหรียญมหาลาภนะครับ เป็นเหรียญมหาลาภ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ผมหาใบรายการไม่เจอ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญแจกทานหรือเปล่านะครับ แต่ใบรายการมีจะมีแต่รายการหลักเนาะนี่ครับเหรียญรุ่นนี้ คือโอเคกล้องจับแล้วนะครับ เป็น เหรียญมหาลาภนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนมเปียกปูนนะครับ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ไม่ทราบจำนวนการสร้างที่แน่ชัดนะครับ เพราะหาใบรายการไม่เจอนะครับเพื่อนๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับ ต่อโค้ดจำนวนการสร้างไว้ที่ไหล่ขวานะครับ ฝั่งไหนเอ่ย ก็มองไม่เห็นนะ ไหล่ขวานะครับ แล้วก็ต่อโค้ดวัดหรือโค้ดผู้สร้างไว้ตรงสังฆตินะครับสังฆติ นะครับ ใต้หลวงปู่เขียน มหาลาภไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันครับ นี่เลขอะไรเนี่ย ห้าสี่แปดนะครับ เลขโค้ดเลขตรงนี้ห้าสี่แปดนะครับ อ่าไปดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังเป็นรูปยันนะครับเพื่อนๆเป็นรูปยัน ส่วนยันอะไรผมก็ไม่ทันทัดนะครับ ท่านใดรู้ก็ช่วยบอกหน่อย แล้วกันนะครับ <laughs> ใต้ยันเขียนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไว้นะครับ ขอบด้านข้างเขียน หลวงปู่บุดดาปัญญาธโร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะครับผมเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยๆนะครับ ที่นำมาฝากเพื่อนๆ เป็นเหรียญมหาลาภนะครับ เป็นเหรียญมหาลาภ ท่านใด มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถบอกกล่าวแจ้งเตือนใต้คลิป เมนใต้คลิปให้ผมได้นะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ ส่วนข้อมูลใดผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยๆนะครับ ที่นำมาฝากเพื่อนๆ เป็นเหรียญมหาลาภ นะครับ ของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโร เจจิอายุยืนร้อยสิบเอ็ดปีหกแผ่นดินนะครับ เพื่อนๆเป็นทองแดงรมดำ สวยๆเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ